สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับฮันน่าและไวกิ้งนะคะใน Cottage Living นะคะสำหรับ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่ 10 แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะฮันน่าอยู่ในชุดคนเลี้ยงผึ้งนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะผึ้งของฮันน่านะคะ สามารถเก็บน้ำผึ้งได้แล้ว เย้ดีใจนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นพี่เอมี่ให้ฮันน่าไปเก็บเลยนะ ฮันน่าจะกลัวไหมอ่ะ
Aha.
ก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่นะคะ เอ้า เดี๋ยวไวกิ้งเธอมาทำไมเนี่ย เดี๋ยวก็โดนผึ้งต่อย คือผึ้งแทนที่จะไปต่อยไวกิ้งนะคะ มาต่อยฮันน่าเฉยเลย เราสามารถทำอะไรเขาได้บ้าง รบกวน เราจะไปรบกวนเขาทำไมเนาะ โอเค ฮันน่ากำลังจะวิ่งไปดูไก่นะคะ แต่พี่เอมี่คิดว่าเขาน่าจะเปลี่ยนชุดหน่อยไหม เดี๋ยวไก่จะตกใจนะ โอเค หน้านี้หน้าร้อนเนาะ ส่วนไวกิ้งวิ่งไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะ โอ้โห ไปเปลี่ยนชุดตั้งนั้นอีก ทำไมต้องไปใกล้ที่แบบที่ผึ้งมันด้วยนะ เดี๋ยวก็โดนต่อยนะคะ เรามาดูไก่กันดีกว่า นี่ไก่สีทองออกมาแล้วนะคะ พี่เอมี่ให้ฮันน่านะคะ ให้ไก่กับตัวสีทองนี่หน่อยดีกว่า ให้พิเศษเลยนะ
Sabrina.
แล้วก็ไปเก็บไข่ด้วยนะจ๊ะ
Normal. Normal. <laughs>
ดูสิว่าคราวนี้เราจะได้ไข่สีทองอีกไหมนะคะ ได้ไหมอ่ะ ไหนดูซิ ตื่นเต้นจังเลย อุ้ยได้ด้วย อุ้ยเดี๋ยวก่อน ได้ฟักได้ด้วยอ่ะ งั้นเราให้เขากกไข่ดีกว่า โอ้โห แล้วฟักออกมาจะเป็นสีทองหรือเปล่าวะ โอ้ยตื่นเต้นมากเลยนะคะเนี่ย โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวก็คงมีแม่ไก่นะคะ มาฟักนะอุ้ยต้องระวังหมาป่าด้วยนะเนี่ย โอเค มาเก็บไข่เล้านี้ด้วยนะคะ แล้วก็ให้อาหารมันด้วยนะ ได้กี่ฟองเอ่ย เล้านี้ได้แค่2ฟองนะคะ ให้อาหารแล้วก็ทำความสะอาดหน่อยนะ ทั้ง2เล้าเลยนะคะ โอเค เดี๋ยววันนี้เราน่าจะได้ทำขนมสีทองแล้วแหละ เพราะว่ามีน้ำผึ้งมีแค่กระปุกเดียวเองอะ โอ้โห มันจะได้กี่ถุงนะส่วนตอนนี้นะคะ ไวกิ้งพี่เอมี่ก็ให้เขาไปจัดการคอกของเจ้าลามะนะคะ ทั้ง2ตัวเลยนะ โอเค ฮันน่าน่าจะเสร็จแล้ว เฮ้ย ลูกเจี๊ยบทำไมมาอยู่ตรงนี้ล่ะ ลูกเจี๊ยบเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวพี่เอมี่ขอดูหน่อย ให้ฮันน่ามาคุยกับลูกเจี๊ยบหน่อยดีกว่านะคะ ลูกเจี๊ยบทำไมขนเธอสีเหลือง เธออยากขนสีแดงไหมล่ะ แหม อ่ะ ให้ฮันน่าให้ขนมหน่อยไหม ขนมอะไร ขนมแห่งมิตรละกันนะคะ โอเคจะได้เป็นเพื่อนซีกับลูกไก่นะคะ เอาไปเลยจ้าขนมแห่งมิตรนะ เรียบร้อย เจ้าลูกเจี๊ยบกินไหมอ่ะ ไม่กินหรอ ไม่เป็นไรปล่อยมันนะคะ เดี๋ยวมันก็กินเองนะ มาดูพืช โห ที่แปลงผักนะคะของฮันน่านี่แบบว่าสวยงามมากเลยนะคะ พี่เอมี่คิดว่าน่าจะเป็นพวกฝูงนกป่านะคะ ที่แบบมาช่วยกันดูแลนะ โอเค เราน่าจะให้ของขวัญเขาหน่อยไหม เฮ้ย นกป่ามีของขวัญให้เราอีกแล้วว่ะ โอเค งั้นให้ฮันน่ามารับของขวัญเลยเร็วๆ อ้าว ฮันน่าไม่รดน้ำต้นไม้แล้วเหรอ <laughs> โอเค ดูซิว่าจะได้อะไรนะคะ เธอจะให้อะไรฉันหรอ ได้ไข่ทองคำเดี๋ยว <laughs> ได้ไข่ทองคำเฉยเลยนะคะ แต่เป็นไข่ที่ฟักไม่ได้นะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วนกอยากได้อะไรล่ะ ลองถามเขาดูซิ เธออยากได้อะไรไหม ฉันจะหาให้
Kanabi.
โอเค เดี๋ยวเราดูซิคะว่าเขาอยากได้อะไร เขาอยาก อุ๊ย เขาอยาก ได้ประติมากรรมไม้ <laughs> โอ้โห เราต้องมีโต๊ะสร้างงานไม้นะคะ แล้วก็ให้ไข่เหรอ โอเค งั้นเราให้ไข่เขาแล้วกัน เขาชอบไข่ด้วย เอาไข่แบบธรรมดานะคะ ที่ฟักไม่ได้นะ โอเค ให้ไปเลย1ใบ เฮ้ย แต่อันนี้มันคุณภาพเน่าเสีย เดี๋ยวเขาโกรธ คุณภาพแย่มากอีก เวรกรรม เอาคุณภาพปกติให้เขาไปแล้วกันนะคะ อุ๊ย ไข่ทองคำมันเน่าเสียแล้วว่ะ <laughs> มันจะไปทำขนมได้หรือเปล่าเนี่ย โอเค งั้นเราให้ไข่คุณภาพปกติเขาไปแล้วกัน
The Prezu.
ฉันให้ไข่เธอจ้า โอเค นกขอบคุณมากเลยนะคะ ไปเราไปทำขนมทองคำกันเถอะไป โอเค ตอนนี้นะคะ คือฮันน่าทำขนมทองคำเสร็จแล้วนะคะ คือเมื่อกี้พี่เอมี่ลืมกดอัดอีกแล้วว่า โอเค แต่ไม่เป็นไรนะ ก็คือเสร็จแล้วแหละ อุ้ยถ้าขายได้ตั้ง 485 เหรียญนะ เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ส่วนไข่ทองคำพี่เอมี่คิดว่าอยากจะขายไปก่อนนะ เพราะมันเน่าเสีย ตอนนี้ที่บ้านของฮันน่านะ เงินเหลืออยู่แค่ 697 เหรียญเองนะ เราขายลูกที่เน่าเสียก่อนได้ไหม ขายไปก็ได้ตั้ง 300 แล้วนะ โอเค ขายไปเลยนะคะ ส่วนใบนี้นะคะ อ้าว เน่าเสียเหมือนกันเหรอ ขายไปเลยไหมอ่ะ โอ๊ย แต่ก็เสียดายนะ ไม่เป็นไร เราเอาขนมไปให้ไก่ก่อนดีกว่า <laughs> งก เดี๋ยวเราต้องดูแบบโตเต็มวัยหรือหนุ่มสาวอ่ะ หนุ่มสาวกับโตเต็มวัยอันไหนคือตายก่อนกัน <laughs> ไม่รู้เลยนะคะเนี่ย หนุ่มสาว น่าจะหนุ่มสาวเนอะ อันนี้ไก่ตัวผู้อ่ะ อันนี้ตัวเต็มวัยนะคะ ตัวเนี้ย อันนี้ตัวเมียก็ตัวเต็มวัย เดี๋ยวลองซื้อใหม่มา เพราะตอนนี้ไก่เหลือนิดเดียวเองนะคะ เดี๋ยวก่อน ลองซื้อให้เล้านี้นะ นี่ไงซื้อไก่ ถ้าสมมติว่าเราซื้อไก่มาเราจะได้ตัวเต็มวัยหรือว่า ซื้อสีขาวดีกว่านะคะ ไก่ขาวตัวเมีย ลองดู เดี๋ยวมันจะเดินออกมาจากเล้า ใช่ไหม เดินออกมาไหมนี่ไงออกมาแล้วนะคะ โอเค เราให้ มันจะเป็นหนุ่มสาว เพราะฉะนั้นพี่เอมี่คิดว่าหนุ่มสาวเนี่ย น่าจะตายช้ากว่าไอ้ตัวเต็มวัย คือตัวเต็มวัยเสร็จแล้วน่าจะไปวัยชราเลยนะ คิดว่านะ โอเค งั้นพี่เอมี่ให้ฮันน่ามาให้ขนมทองคำกับไก่ตัวนี้แหละ มา ฮันน่ามาเลยจ้ะ เราจะได้มีไข่ทองคำเยอะๆนะคะ ฮันน่าวิ่งมาแล้ว
Oh.
มาฉันให้ขนมทองคำกับเธอนะ แล้วเธอจะได้ให้ไข่ฉันเยอะๆ แปลงร่างเลยไหม กินนานจังเลยอ่ะ กินนั้นนี่ไงได้อีกแล้วนะคะ เย้ดีใจจังเลยนะคะ ได้เดี๋ยวฮันน่าเธอจะวิ่งไปไหนเนี่ย เดี๋ยวใจเย็นให้อาหารไก่ทองคำหน่อยนะคะ โอเค เพราะว่าเขาเพิ่งมานะ เราก็ต้องดูแลเขาก่อน เอาอาหารไปกินนะจ๊ะ โอเค เย้ ดีใจที่สุดเลยนะคะ ก็เหลือไข่ทองคำอีกแค่1ใบเองนะ ซึ่งคุณภาพเน่าเสียแล้วนะคะ ก็รอพรุ่งนี้ค่ะว่าเราจะได้เพิ่มไหม น้ำผึ้งด้วย เฮ้ย ไก่ตัวนี้บอกว่าเจอหมีเหรอ <laughs> ตอนนี้พี่เอมี่คิดว่าให้ฮันน่ามาตัดขนเจ้าลามะหน่อยดีกว่า โอ้โห ตอนนี้มีของ ที่ฮันน่านี่คือมีแต่ของเน่าปะเนี่ย เรามีขนมอะไรแปลกๆไหม ขนมเปี่ยมเสน่ห์ จะได้ขนสัตว์สีชมพูหรอ คือขนมเปี่ยมเสน่ห์เนี่ย ถ้าเราให้ไก่กิน ไก่เนี่ยจะออกไข่ที่ฟักได้นะคะ แล้วก็ถ้าให้วัวกินก็จะได้นมสตรอเบอรี่ แล้วก็ถ้าให้ลามากินก็จะได้ขนสัตว์สีชมพู โอเค งั้นให้ ฮันน่ามาให้กับเจ้าลามะดีกว่า อยากรู้ว่าขนสีชมพูจะเป็นยังไงนะคะ มาเร็ว เรายังไม่ได้ตัดขนด้วยนะ อุ้ยแต่ตัวนั้นสกปรกมากเลยตัวสีขาวอะ
Huh? Huh? Huh?
หิวหรือยังจ๊ะ เอาขนมไปกินนะ นี่ไง โห สุดยอด ขนสีชมพูนะคะ เราตัดเลยแล้วกันนะ ฮันน่าเธอหิว <laughs> ฮันน่าเธอใจเย็นๆสิ ทำงานให้เสร็จก่อน ตัดเลย ดูสิ โอ้โห ได้ทั้งขนสีชมพูแล้วก็ขนสีเบจปกติด้วยนะคะ ขนสีชมพูขายได้60เหรียญ ถ้าขนสีเบจมันจะได้แค่45เหรียญนะ โอเค ตอนนี้ฮันน่าหิวให้เธอไปกินอะไรก่อนละกัน ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ไวกิ้งนะคะ มาให้ปุ๋ยกับต้นไม้ค่ะ เพราะว่าที่ไวกิ้งนะมีปุ๋ยเยอะเลยอะ คือปุ๋ยเนี่ยมันได้มาจากการที่ ไวกิ้งอ่ะเขาไปทำความสะอาดนะคะ แล้วก็ได้มาไม่ได้ซื้อมาเลยนะ เห็นเยอะๆอย่างเงี้ย นมตอนนี้เป็นยังไงคุณภาพดีมากนะคะ ขนมสัตว์เขามีขนมสัตว์อะไรอ่ะ เฮ้ย ขนมสัตว์รสผลไม้ได้ขนสีฟ้า ป่ะ ได้ไข่สีฟ้าด้วยนะคะ ไวกิ้งไป ให้อาหาร ลองเอานมมั่งดีกว่า วัว ให้วัวกินมั่งดีกว่า เดี๋ยวจะหาว่าอะไรก็ให้แต่ลามะนะคะ พี่เอมี่ให้ไวกิ้งนะคะ มาทำความสะอาดวัวแล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวก็ให้ขนมเขาเลยนะ ขนมรสผลไม้นะคะ ใช่ไหม เออ ใช่ แล้วถ้ารีดนมออกมาแล้วจะได้นมเสริมสุขภาพ เรียบร้อยค่ะ แล้วก็รีดนมเลยจ้า รีดนมวัวนะคะ ตอนนี้นะคะ ไวกิ้งเขารู้สึกร่าเริงสุดๆ เอาไวกิ้งหิวอ่ะ เดี๋ยวรีดนมวัวเสร็จแล้วเธอค่อยไปหาอะไรกินนะ หรือว่าจะกินนมนี้เลยก็ได้นะ เพราะว่ามันเป็นนมที่แบบเสริมสุขภาพอ่ะ กินแล้วน่าจะสุขภาพดีนะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ คราวนี้ไม่โดนเตะนะ ไหนอ่ะ นี่ไง นมเสริมสุขภาพ ไม่เห็นอะไร ไม่เห็นได้อะไรเลย ได้20เหรียญนะ ปกตินมทั่วไปได้22เหรียญ เอ้า ทำไมได้น้อยลง <laughs> งั้นให้ไวกิ้งดื่มไปเลยละกัน จะได้เสริมสุขภาพไวกิ้งนะ เขาหิวข้าวด้วย
Torka.
อยากกินข้าวมากกว่าเหรอไวกิ้ง กินนมไปก่อนเถอะ เป็นไง รู้สึกดีไหม <laughs> ทำแบบอะไรนมอะไรเนี่ย โอเค เขารู้สึกดีขึ้นมาเลยนะคะ โอเค ทีนี้เขาบอกว่านะคะ ขนลามะสีชมพูที่เราได้เนี่ย สามารถนะคะ ไปแลกเสื้อผ้าสัตว์ได้กับผู้ดูแลสิ่งมีชีวิต เฮ้ย คุณไมเคิล เราไปแลกที่คุณไมเคิลได้นะคะ ไปดีกว่านะ ป่ะ ตอนแรกว่าจะให้ฮันน่านะคะ ไปขายของ แต่ว่ายังดีกว่านะ งั้นพี่เอมี่ให้ฮันน่าไปกับไวกิ้งเลยละกัน ตอนนี้นะคะ ฮันน่ากับไวกิ้งนะคะ ก็มาเจอ คุณไมเคิลแล้วนะคะ โอเค ลองดูซิว่าเราจะต้องทำยังไงนะคะ
Ooh, North.
เราจะแลกชุดให้ใครดีล่ะ ให้พี่วัวหรือให้น้องลามะดีนะ เดี๋ยวดูซิว่าจะแลกยังไง แลกเปลี่ยนเบอร์รี่หรอ นี่ไงเสื้อผ้าสัตว์นะคะ น่าจะเป็นขอให้สร้างเสื้อผ้าสัตว์นะ ให้ใครดีอ่ะ ไก่หรอ ไก่มะ หรือว่ากระต่าย กระต่ายเรายังไม่มีเลยอ่ะ ลองไก่ก่อนละกันนะคะ นี่ไง ขนลามะชนิดใดก็ได้ อ้าว แล้วขนลามะสีชมพูล่ะ ไม่ได้หรอ เดี๋ยวลองตัวอื่นสิ ลองเป็นเสื้อผ้าวัวไหมคะ นี่ไง ถ้าสมมุติว่านี่ไง อันนี้มีขนลามะสีชมพูด้วย แต่ก็ต้องมีขนลามะสีทองอีกนะคะ อ๋อ โอเค พี่เอมี่เข้าใจแล้ว ถ้าสมมุติเราใช้พวกขนลามะที่เป็นสีสีอ่ะ คือมันจะต้องใช้รวมกับ อย่างอื่นด้วย เสื้อผ้าลามะล่ะ นี่ไง ขนลามะสีรุ้ง โอ้โห นี่ไงจริงๆด้วยนะคะ โอเค งั้นเราก็ยังไม่ต้องละกัน เนาะ งั้นเราไปขายของกันดีกว่า เราให้ฮันน่ากับไวกิ้งไปขายของหน่อย เพราะตอนนี้ที่บ้านเธอเหลือเงินกันอยู่ 800 กว่าเหรียญเองนะคะ ป่ะ
Orf.
ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ฮันน่านะคะ มาขายของกับคุณคิมค่ะ ขายของหน่อยจ้า
More
ขายอะไรบ้างดีนะคะ ก็ ขายขนลามะสีเบจไปเลยนะคะ ขายสักให้เหลือไว้1ละกัน เนาะ ขายนมวัว นมนี่ ขายดีไหมอะ ขายไปเถอะ เดี๋ยวค่อยไปรีดนมวัวใหม่นะคะ ไข่ก็ขายไปสัก ให้เหลือไว้2ใบ ไข่ทองคำเราไม่ขายอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ไข่ที่ฟักได้ ขายดีไหม ขายไปเถอะ <laughs> โอเค
Walake,
เรียบร้อย ลองซื้อของดูบ้างนะ มีอะไรน่าซื้อบ้าง เผื่อมีน้ำผึ้งนะคะ เราจะได้ซื้อไปเลยนะ จะมีไหมอ่ะ ถ้ามีนี่แบบ เซอร์ไพรส์มาก <laughs> มีไหม ไม่มีอ่ะ มีไข่สีฟ้า ไข่สีฟ้าเอาไปทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้ว่า ขายได้เงินเยอะขึ้น ไม่รู้สิ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ แค่นี้ก่อน ให้ไวกิ้งไปขายมั่ง พี่ไม่ให้ไวกิ้งมาขายของกับ
Naboy. Haha.
คุณป้าคนนี้นะคะ
Wimbo and Sula.
เพราะว่า
Yambala Floney.
ไม่ ให้ฮันน่ามาขายกับคนนี้ละ
Yambala
ดูเขาไม่ค่อยถูกกัน <laughs> ให้ไวกิ้งมาขายดีกว่า
Her. Yaboya. Naboy.
ป้าครับ ผมมีของมาขาย
Gloomy Vermaze.
แล้วทำไมไม่หันหน้ามาหาป้าล่ะจ๊ะ <laughs> ไวกิ้งหันไปไหนก็ไม่รู้นะคะ โอเค ขายขนลามะนะ ขายนม คือช่วงนี้ไวกิ้งเขารีดนมบ่อยนะคะ นมเลยมาอยู่ที่เขาหมดเลยอะ ไข่สีฟ้า ไข่สีฟ้าทำอะไรได้บ้างก็ไม่รู้นะ โอ้โห ขายได้ตั้ง630เหรียญแน่ โอเค ขายไปเลยจ้า แล้วก็เดี๋ยวมาดูซื้อของมั่ง ร้านนี้มีอะไรน่าซื้อ คือพี่เอมี่คิดว่าน่าจะให้ไวกิ้งเขาลองซื้อพวกเมล็ดพืชตามฤดูนะ
Kessanoi.
เพราะว่าเราต้องปลูกพืชแบบธรรมดาบ้างแล้วแหละ เดี๋ยวดูซิว่า ฤดูนี้เป็นฤดูอะไร ฤดูร้อนนะคะ ซื้อกระเทียมมา ปลูกกระเทียมนี่ปลูกได้ยาวเลยนะ แล้วก็ปลูกพืช นี่ไงพืชฤดูร้อนนะคะ ไหนลองเปิดซิว่าได้อะไร ได้อะไรอ่ะ มะเขือเทศ โธ่ ก็ยังดีนะ มะเขือเทศ3 มันมีอย่างอื่นอีกไหมอ่ะ ชิลลี่เบอร์รี่นะคะ แล้วก็ช็อกโกเบอร์รี่ ถั่วดำหรอ ถั่วดำถั่วเหลืองนี่เราจะไปเอาไปปลูกไปทำอะไรอ่ะ มันปลูกได้หรอ ซื้อไปเลยแล้วกัน มันแค่แบบ 11 เหรียญ 13 เหรียญเองนะ แล้วก็ชิลลี่เบอร์รี่ลองซื้อดูนะคะ แค่นี้พอ เดี๋ยวตังค์หมด <laughs> อุ้ยได้อะไรเนี่ย มิลเบอร์รี่ด้วย คือซื้อไปนี่ยังไม่รู้เลยว่ามันปลูกได้ในฤดูร้อนหรือเปล่า ไหนดูซิ ได้นะ ได้หมดเลย โอเค เรียบร้อยนะคะ งั้นก็ให้ ตอนนี้เป็นเวลากี่โมงแล้ว 6 โมงเย็น โอเค พี่เอมี่ให้ฮันน่ากับไวกิ้งนะคะ มาสั่งอาหารที่บาร์แถวบ้านเลยแล้วกัน กินข้าวนอกบ้านกันดีกว่า <laughs> โอเค โอ้ยตะกี้พี่เอมี่จับภาพไม่ทันนะคะ คือพวกนกเนี่ยมาทำความเขาเรียกว่าอะไรนะ มากำจัดวัชพืชให้นะคะ เอ้า ดูสิ มีแบบ แมลงด้วยอ่ะ พวกนกมันจะมาจิกแมลงไหม นี่ไง นี่ไง มันมาเหมือนกับมาจิกแมลงนะคะ แมลงจะหายไปไหมอ่ะ ไม่หายหรอ มันเยอะเกินไปใช่ไหม นี่ไง นี่ไง มันจัดการแล้วนะคะ นี่ไง จัดการใหญ่เลย แมลงหายไปแล้วค่ะ โอ้โห สุดยอด หุย ดูฟักทองสิ สุขภาพดีด้วยนะคะ ดีจังเลยอ่ะ โอ้โห น่าจะเป็นแบบอันนี้นะ สี อันนี้เก็บได้แล้ว ส่วนอันนี้ก็เก็บได้แล้ว แต่ทำไมนี้มันไม่เป็นสีทองแบบนี้ล่ะ โอ้โห เห็ดยักษ์ ดูสิคะ อุ้ย ดูสิ <laughs> มะเขือ ดีจังเลย มีอีกไหมอ่ะ จะมีอันไหนโตขึ้นมาอีกไหมอ่ะ แตงโมนี่คือโตเต็มที่ได้เท่านี้หรอ สงสัยเราให้ปุ๋ยมันไม่ดีนะคะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็คือโตเต็มที่แล้ว คือเก็บได้แล้ว โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวคราวหน้าเราค่อยจัดการใหม่ โอเค ฮันน่าตื่นแล้วนะคะ แล้วก็กินอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพี่เอมี่เก็บให้ฮันน่าเอง คือกว่าจะรอให้ฮันน่าล้างนี่เสียเวลา ป้าเก็บน้ำผึ้งจ้ะ เก็บน้ำผึ้งแล้วเก็บขี้ผึ้ง เก็บขี้ผึ้งเอาไปทำอะไรอ่ะ พี่เอมี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่เก็บไว้ก่อนละกัน คือไม่เคยเก็บขี้ผึ้งเลยนะ เคยแต่เก็บน้ำผึ้ง อ๋อ รู้แล้วน่าจะเอาไปทำพวก แพ็คอะไรสักอย่างที่มันเอาไปหล่อเทียนอะ เอา โอเค ผึ้งต่อยเหรอ โอเคเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยแล้วนะ ได้ เฮ้ย นี่ไงขี้ผึ้งนะคะ ได้น้ำผึ้งมาอยู่ไหน อุ้ยคราวนี้ได้2กระปุกเลย คุณภาพแย่มาก <laughs> ไม่เป็นไรนะฮันน่า ฮันน่าเปลี่ยนเป็นชุดปกติก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวไปดูซิว่า มีไข่ให้เราเก็บไหม เราจะได้ไข่สีทองไหม เขาบอกว่ามีไข่นะคะ 2ใบเองอ่ะ ไข่อันนี้ยังไม่มีใครมาฟักหรอ ยังไม่มีใครมากกหรอ เฮ้ย ได้ไข่สีทองอีกแล้วนะคะ ดีใจจัง เดี๋ยวนะ ได้แบบไหนอ่ะ ได้คุณภาพ อ๋อ ฟักไม่ได้ หู อันนี้ได้แค่200เหรียญเองอ่ะ ทำไมน้อยจังเลยอ่ะ โอเค ฮันน่าไปดูแม่วัวอยู่นะคะ เดี๋ยว งั้นพี่เอมี่เปลี่ยนเป็นให้ไวกิ้งนะคะ มาเก็บไข่เล้านี้นะ แล้วก็มาทำความสะอาดเล้านะคะ แล้วก็โปรยอาหารไก่ โปรยอาหารเล้านี้ด้วย แล้วก็ทำความสะอาดด้วยนะคะ เรียบร้อย ส่วนฮันน่า โอเค ฮันน่าเขาก็มาดูแลวัวนะคะ คือจริงๆพี่เอมี่อยากจะให้ฮันน่านะคะ ไปทำขนมสีทองก่อนนะ แต่เรารีดนมวัวก่อนละกัน ทำความสะอาดวัวรายจุดนะคะ แล้วก็รีดนมวัวนะ โอเค
Quimba Suba.
ทำไมเหม็นอย่างนี้ล่ะจ๊ะเจ้าวัว ตะกี้ไวกิ้งเขาได้ อุ้ย ไวกิ้งก็ได้ไข่สีทองมา ฟักไม่ได้เหมือนกันนะคะ โอเค ไม่เป็นไร โอเค เรียบร้อยนะคะ สำหรับแม่วัวทั้งหลายนะ เฮ้ย แล้วไก่มาที่นี่เต็มเลยนะคะ โอเค พี่เอมี่จะให้ เดี๋ยวเรามาดู พวกแปลงพืชผักมั่งดีกว่านะ ไม่ค่อยได้ดูเลยช่วงนี้นะคะ โอ้โห นกมาร้องเพลงให้ผักฟัง <laughs> ดีใจจังเลย เดี๋ยวก่อนนะ วันนี้เป็นวันพุธนะคะ ซึ่ง เดี๋ยวต้องดูว่าวันเสาร์เนี่ยมันมีงานอะไรนะ นี่ไงเทศกาลของฟินวิกนะคะ ประกวดวัว อ๋อ ประกวดวัว ประกวดนมวัวด้วยนะคะ โอเค งั้นแปลว่าผลไม้พวกนี้นะที่เราปลูกเอาไว้อะก็คือจะขายก็ได้หรือว่าจะเก็บก็ได้นะคะ ทีนี้พี่เอมี่เก็บก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเราจะต้องปลูกใหม่นะ เพราะว่าเดี๋ยวก่อนนะดูล่วงหน้าไปเลย อยากประกวดพืชขนาดยักษ์ พืชขนาดยักษ์เนี่ยมันจะมี เสาหน้านู้นเลยนะคะ ซึ่งผักพวกนี้อาจจะอยู่ไม่ถึงนะ เดี๋ยวเราค่อยปลูกใหม่ละกัน แล้วคราวนี้เราเลี้ยงให้ลูกมันใหญ่ๆเลยนะคะ โอเค เพราะฉะนั้นตอนนี้ให้ฮันน่าเก็บให้หมดละกัน เฮ้ย สุนัขจิ้งจอกมาอีกแล้วว่ะ นี่ไงเขาบอก โอ้ย ผ่านแล้วข้อเนี้ย เก็บเกี่ยวพืชขนาดยักษ์คุณภาพสมบูรณ์แบบ1ต้น ก็คือไม่รู้อันไหนอะ <laughs> เพราะมันเป็นพืชขนาดยักษ์หมดเลยอะ ตรงเนี้ยแบบร่มรื่นมากเลยอะ น่านอนมากเลยอะ เรียบร้อย ทีนี้เดี๋ยวเธออย่าเพิ่งไป อ๋ออยากไปเข้าห้องน้ำ แป๊บหนึ่งละกัน <laughs> มา ปลูกแตงโม2ลูกนะคะ แล้วก็ฟักทอง2แปลงนะคะ แล้วก็ ขอเป็น เห็ดละกัน อย่างละ2 ทั้งหมด8ใช่ไหม แล้วก็เอามะเขือ2 ผักกาดคราวนี้ยังไม่ปลูกนะคะ โอเค อย่างละ2 2หมดเลยนะ เรียบร้อย แล้วก็ให้ฮันน่าปลูกเลยนะคะ โอเค ก็ฮันน่าได้เลื่อนระดับการทำสวนนะคะ เป็นระดับ5แล้วค่ะ รดน้ำเสร็จแล้วก็รดน้ำทั้งหมดด้วยนะจ๊ะ โอเค ฮันน่าปลูกพืชเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวให้เขารดน้ำต่อไปค่ะ ส่วนไวกิ้งทำอะไรอยู่ ไวกิ้ง อ๋อ ไวกิ้งจะมายืนให้กำลังใจฮันน่าแน่เลย <laughs> หุย เกิดอะไรขึ้นน่ะ เกิดอะไรขึ้น คือเหมือนกับไก่อะเขามาแบบ คือไก่เนี่ยสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะ สามารถเพิ่มคุณภาพให้กับของหลายๆอย่างได้นะคะ เท่าที่เพมี่ไปอ่านมานะ เฮ้ย ดีจังเลยนะคะ เขาน่าจะมาเพิ่มคุณภาพแบบพวกพืชผักให้ ฮันน่านะ นี่ไง เนี่ยดูสิ เฮ้ย แปลกมากเลยนะคะ โอเค โอ้ ตอนนี้ฮันน่าอยากเข้าห้องน้ำมากๆเลยอะ โอเค เสร็จแล้วให้ฮันน่าไปเข้าห้องน้ำเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราให้เขาทำขนมกันค่ะ โอเค คือพี่เอมี่จะดูนะคะว่า ขนมสัตว์เนี่ยมันมีขนมอะไรมั่ง ซึ่งมันมีเพิ่มขึ้นมาเยอะแยะเลยนะคะ ขนมแต่ละอย่างเนี่ยมันก็จะมีคุณสมบัติแตกต่างกันไปด้วยนะคะ อย่างเช่น ขนมโปรตีนรสปลาอย่างเงี้ย มันจะทำให้สัตว์นะมีให้ไข่เราเยอะขึ้น ให้นมเรามากขึ้น แล้วก็ให้ขนสัตว์เรามากขึ้นเหมือนกันนะคะ ขนมเปี่ยมเสน่ห์ตะกี้ก็ลองไปแล้วก็คือขนสัตว์เป็นสีชมพู ขนมทองคำเราก็ลองไปแล้ว ทีนี้เดี๋ยวพี่เอมี่จะทำขนมทองคำนะคะ แล้วลองไปให้พวกลามะกินไหม ให้ลามะกับ แม่วัวกิน คือมันทำได้2 น่าจะทำได้2อันน่ะ โอเค เดี๋ยวเราลองทำอันนี้แหละ ส่วนอันอื่นก็ไม่ได้มีคุณสมบัติอะไรมากนะคะ นี่ไงขนมรสเผ็ดนะ ขนมรสเผ็ดจะทำให้ ไข่เป็นไข่หินออฟซิเดียน แล้วก็ นมสีเพลิง ขนสัตว์สีแดง เฮ้ย เก๋อะ แต่ตอนนี้ให้ฮันน่ามาทำขนมสีทองก่อนดีกว่าค่ะ เดี๋ยวฮันน่าทำเสร็จนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปให้พี่วัวกับน้องลามะกินค่ะ เอ้าเธอ ทำหกอ่ะ โอ้โห ตอนนี้นะคะพี่เอมี่ให้ฮันน่านะคะ มาให้ขนมสีทองกับพี่วัวแล้ว ให้กับพี่วัวลายสีดำนะคะ เพราะว่าเป็นพี่วัวตัวแรกของเรา ใช่ไหม ใช่สิ <laughs> โอเค มารีดนมต่อเลยนะคะ เราจะได้นมสีทอง มาเลยจ้า เดี๋ยวดูนะว่าถ้านมสีทองเอาไปขายได้เท่าไหร่นะคะ เป็นไงบ้าง ใกล้เสร็จหรือยัง ดูสิ นี่ไงได้ขวดหนึ่งนะคะ ราคา 150 เหรียญ โอ้โห ก็ได้ราคาอยู่นะ ต่อไปนะคะจะไปให้ นี่ คราวที่แล้วพี่ลามะขนสีขาวยังไม่ได้กินขนมนะ พี่ลามะมีขนมมาให้จ้า นี่ไง ขนมทองคำเลย เดี๋ยวดูซิว่าลามะจะเป็นลามะทองคำไหม อร่อยไหมจ๊ะ นี่ไงลามะทองคำ <laughs> สำเร็จแล้วนะคะลามะทองคำนะ โอ้โห สุดยอด ฮันน่าบอกอุ้ยขนสวยมากๆเลยจ้ะพี่ลามะ ฮันน่าดีใจนะคะ พี่ลามะสวยมากๆเลยค่ะ โอเค งั้นเรามาตัดขนกันดีกว่า เอ้า ทำไมตัดไม่ได้ล่ะ ยังไม่พร้อมนะคะ โอ้ย ยังตัดไม่ได้อ่ะ เสียดายยังตัดไม่ได้เลยอ่ะ โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ในเมื่อมันยังไม่สมบูรณ์เราก็ยังไม่ควรตัดอยู่ดีนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่เอมี่พอแค่นี้ก่อนละกันนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ฮันน่ากับไวกิ้งด้วยนะคะ แล้วก็กดปุ่มติดตามและปุ่มกระดิ่งนะคะ เพื่อไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง siscandy ค่ะ สำหรับวันนี้พี่เอมี่ไปก่อนค่ะ บ๊ายบายค่ะ